จับจัดจับเรื่องราวมาจัดอันดับ สวัสดีครับ เจ็ดสองสี่ E-Sport วันนี้อยู่กับผมแอดกล้วยครับ
แล้วก็แอฟฟิลครับ
วันนี้นะครับน้องฟิลครับท่านผู้ชมครับ เราจัดกับนี่เลย Resident Evil กับ สี่ เกม Resident Evil ที่ดีที่สุดที่พวกเราชอบมากๆเลยครับนะต้องบอกเลยว่าที่ทำเนี่ย เนื่องจากไม่กี่วันข้างหน้านะ ทางด้าน Resident Evil สี่ Remake เนี่ย จะเปิดตัววางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Resident Evil เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยภาคของ Play วันแล้วนะ
อ่ะจริงเหรอ
ใช่ เป็นเกมซอมบี้เกมแรกๆเลยที่ดูทำให้แบบคนเล่นเนี่ยกลัวได้
อ่า
เกมแรกเรากว่าที่ทำให้คนกลัวได้แล้วกันประมาณนี้
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าอีกไม่กี่วันเราจะได้เล่นภาคสี่ที่รีเมค
ใช่ครับ
ภาพสวยระบบดีขึ้นสยองขวัญเหมือนเดิม
ถูกต้อง
แล้ววันนี้บอกเลยว่า สี่ เกมที่เราจัดมาในแฟรนไชส์ Resident Evil อ่ะจะมีเกมอะไรบ้างมาดูกันครับเกมที่หนึ่งครับ น้องฟิลครับ ท่านผู้ชมครับ นั่นคือ Resident Evil เจ็ด
จ้า
ภาคอะไรนะ
ภาค Biohazard
Biohazard
ใช่ จริงชื่อนี้มันก็ใช้ในทุกๆของทุกๆภาคของ Resident แหละ แต่ภาคเจ็ดเนี่ยพิเศษหน่อย เพราะว่าภาคเนี้ยถึงจะไม่ใช่เกมแรกๆของ Resident Evil นะครับ แต่ภาคเนี้ยจุดประกายความสยองขวัญมามากกว่าภาคก่อนๆอย่างมาก
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเปลี่ยนจากบุคคลที่สามเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งทีนี้พอเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ตัวเกมก็เปลี่ยนธีมไปอีก
อืม
ให้น่ากลัวขึ้นโดยการที่เราได้รับบทเป็นอีธาน ไม่ใช่ตัวละครลีออนหรือตัวละครหลักจาก Resident Evil และตัวเกมเนี้ยทำให้เราเนี่ยต้องออกไปตามหาภรรยาที่หายไป โดยมีข้อมูลไม่มากต้องเข้าไปในบ้านที่สยองขวัญหลังนั้น
อ่ะ ตามหาเมียนั่นเองสำหรับภาคเจ็ด
ใช่ครับแบบตาตึงใจเป็นอย่างมากภาคนี้
อ่ะ ก็ต้องบอกลีออนเลยว่าสุดยอดว่ะเพื่อน
นะ อีธาน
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 อีธาน เออแล้วอันดับที่สองครับน้องฟิลครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นั่นก็คือ Resident Evil สอง Remake
อ่าภาคนี้นะครับแทบจะเป็นภาคแรกๆเลยที่นำกลับมา Remake ทำใหม่ที่ทำให้หลายคนติดภาคนี้มากเพราะว่าทั้งภาพสวยเรื่องราวเดิมที่ดีอยู่แล้วเนี่ยพอมันเป็นภาพสวยครับมันเลยแบบมีคนอยากเล่นมากขึ้นโดยผู้เล่นได้รับบทเป็นตัวละครหลักและ Leon S. Kennedy ที่เป็นตำรวจใหม่ในเมืองแรคคูนซิตี้นะครับแต่แค่มาทำงานวันแรกเมืองก็กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมดแล้ว
เมืองไม่จะกลายเป็นเล็กฟูนเหรอ
ไม่ใช่ทั้งเมืองเนี่ยกลายเป็นซอมบี้หมดและตัวเขาเข้ามาทำงานใหม่เขาต้องหา
ก็เป็นซอมบี้
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นคอเป็น
เป็นตำรวจใหม่ ช็อตเลยทีนี้ไปใครที่ชอบเล่นแบบเกมภาพสวยในเรื่องดีผมแนะนำภาคนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่แบบสมควรไปเล่นก่อนที่จะไปเล่นภาคใหม่ที่กำลังจะมา
อ่า
อืม
เกมที่สามครับท่านผู้ชมครับน้องฟิลครับก็คือ Resident Evil
Village
Village
ใช่ Resident Evil Village ครับ ในภาคนี้ยังเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งเป็นหลัก โดยที่ตัวละครของเราก็จะเป็นอีธานวินเทอร์อีกแล้ว
อีธาน
อ่า แต่ครับแต่ภาคเนี้ยเรากลับไปหาลูกสาวที่หายไป
หาเมียปุ๊บ
ใช่
เมียไม่ต้อง spoil ด้วยกัน
อ่า
แล้วภาคนี้กลับมาหาลูกสาวอีก
ใช่
โอ้โหพลังแห่งความรัก
ลูกสาวโดนขโมยไป ก็เลยต้องเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านที่แบบได้กลิ่นอายของภาคสี่มาก เพราะว่าเราไม่ได้สู้แค่ซอมบี้แล้ว
อ่า
มี monster ต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่ซอมบี้
อ่า
อ่าประมาณนี้ครับ
มีแบบมังกรมังกร
ไม่ใช่
อันนั้น Monster Hunter World
แต่ทั้งเตอร์ขนาดนั้นนะภาคนี้จะเป็นได้กลิ่นอายของภาคสี่เยอะมากครับ เพราะว่ามีร้านค้าให้เราอัปเกรดปืน
อ่า
ซื้อปืน
อ่า
ซื้อแผนที่ซื้อกระเป๋าเพิ่มไซส์กระเป๋าอะไรประมาณนี้ทำให้คิดถึงภาคสี่เป็นอย่างมากเลย
แล้วเขาไม่มี iPhone เปิด map เหรอทำไมต้องซื้อ map ด้วย
แต่ไม่มีสัญญาณมั้ง
อ๋อมีสัญญาณโอเคครับแต่เกมที่สี่ครับท่านผู้ชมครับน้องฟิวครับบอกเลยว่าเกมนี้คือเกม Resident Evil ภาคสี่นั่นเอง
แบบ original
Original
ใช่ ถ้าถามหลายๆคนว่าภาคไหนคือภาคที่ดีที่สุดของ Resident Evil แล้วก็ทุกคนอาจจะตอบว่าภาคสี่
เพราะว่าทุกคนชอบสี่
ใช่
อ่านั่นแหละครับชอบภาคสี่เออหมายถึง
อ่า
Resident ภาคสี่
โดยพวกเราเนี่ยก็ชอบมากนะ Resident Evil ภาคสี่นะครับพี่เป็นเกมแรกๆเลยที่ใช้มุมมองบุคคลที่สามโดยการเล็งผ่านไหล่นะครับ แล้วก็ยิงตัวเกมก็ยังสนุกมากอีกครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเหมือนเดิมลีออนที่ผ่านเหตุการณ์ภาคสองมาแล้วครับ ทีนี้ต้องกลับมารับบทเป็นภารกิจตามหาลูกสาวประธานาธิบดีที่โดนขโมยตัวไปในหมู่บ้านแปลกๆหมู่บ้านหนึ่ง ทีนี้เราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ทีนี้ monster จะไม่ได้เป็นแนวแบบซอมบี้แล้ว
อ่า
จะเป็นลัทธิ
ลัทธิ
ใช่ คนที่มาสู้กับเราเป็นลัทธิ
โอ้
โดนครอบงำบ้าง มีอะไรที่แฝงอยู่ในตัวบ้าง แล้วก็บอสต่างๆ ในภาคนี้เยอะมากๆเพราะคนจำได้
อ่า
ไม่ใช่แค่บอสนะพี่แค่แค่ mini boss ก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นได้ของภาคนี้
แล้วแสดงว่าภาค remaster มันต้องแบบกลิ่นอายความตื่นเต้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับภาค
แบบภาพสวยกว่า
อืมภาค Remake
อ่าภาพ Remake
มี demo ให้เล่นแล้วด้วย
จริงเหรอ
ผมได้ลองเล่นแล้ว
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นจริงๆ
สนุกมากแล้วก็แบบมีบทมีฉากบู๊มีบทที่แบบให้เราบู๊ได้แบบเต็มที่ด้วย
อ่า วิท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าอย่าพลาดจริงๆกับทางด้าน Resident Evil ทั้งสี่ภาคที่เราบอกมาสนุกทุกภาคจริงๆมีหลายภาค
จริงมีหลายภาคอีก
มีภาคหมาด้วยที่แบบแบบที่เขาด่าว่าเป็นเกมหมาเลย
<laughs>
จากเกมสยองขวัญกลายเป็นเกมแบบยิงผี
ใช่ครับ
โอ้โหนะมันมีหลายภาคจริงๆอยากให้ทุกคนไปลองติดตามกันล่าสุดนี้ผมก็เพิ่งเล่น Remake มาก็สนุกเหมือนกัน
ใช่
อ๋อเร็วโหไม่ใช่ภาคสี่ภาคสองมั้ง
ใช่ครับ
อ่าน่าจะภาคสองแล้วมีภาคไทยด้วย
อืมใช่
เออมีภาคไทยด้วยคนทำภาคไทยเกมภาคไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ลองไปตามลองไปเล่นดูอันนี้สี่ภาคนะครับ
ครับผม
ก็มันมีเหมือนกันสำหรับเกม Resident Evil Remake ที่จะมาเร็วๆนี้ยังไงก็ตามก็อยากจะให้ทุกคนน่ะไปลองเล่น demo ก่อน
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเอ้ยคอมไม่ไหวไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อแต่ถ้าอยากเห็นเราเล่นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ ฮะ
น้องฟิวอยากเล่นไหม
อยากมา
ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็กดไลค์กดถูกใจกันด้วยอย่าลืมกดติดตาม Subscribe อยากให้เราทำจับจัดในเกมอะไรรูปแบบไหนเรื่องราวอะไรคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ผมแอดกล้วยครับ
แล้วก็ผมแอปฟิลครับผม
ต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงนี้สวัสดีครับ
ครับ
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.